ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันระดับสวรรค์ซีอาน ปรมาจารย์การมองหินซีอาน ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันระดับสวรรค์ครั้งนี้ ที่หนึ่งได้แก่ ปรมาจารย์ซีอาน อันดับที่สองซ่งเทียน อันดับที่สามเฉิงยี เจียเฉิงได้อันดับสามอย่างนั้นล่ะข้าคิดว่าเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะ เขาได้อันดับที่สามในการแข่งขันครั้งนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ เพราะเขาคือคนแรกของรุ่นเยาว์เลยที่สามารถขึ้นมาสู่อันดับสูงขนาดนี้ได้ ข้าได้ยินมาว่าปรมาจารย์ซื้อไม่เคยแพ้เลยอย่างนั้นเหรอพวกข้าต้องการขอคำชี้แนะสักหน่อย อูจงฉีเจ้าเองก็ต้องการเข้าร่วมไม่ใช่หรือ ไม่เลยข้าจะเป็นผู้ชมอยู่ตรงนี้นี่แหละ เจียเหนิงอู่ พวกเขาทั้งหมดคือปรมาจารย์ระดับสวรรค์ในการใช้วิชาเนตร ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาแน่นอน ดังนั้นข้าต้องเปลี่ยนแผน แน่นอนข้าเดิมพันกับพวกท่านได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเกมกันหน่อยดีไหม ห้ามใช้วิชาเนตร แค่เลือกหินด้วยความรู้สึกเท่านั้นพอ ใครที่ได้ระดับที่สูงที่สุดจะเป็นผู้ชนะ สามารถเลือกหินที่จะเปิดได้ภายในมูลค่าห้าแสนเหรียญทองเท่านั้น พวกท่านเห็นด้วยหรือไม่ ห้ามใช้วิชาเนตร แต่เจ้าจะใช้แค่โชคในการเลือกหินอย่างนั้นเหรอช่างเป็นวิธีที่โอหังยิ่งนัก ไม่มีปัญหา เจ้ากับข้าต่างก็อยู่ระดับสวรรค์ ถึงเจ้าจะไม่ใช้วิชาเนตร แต่ด้วยประสบการณ์ของเจ้า ก็อยู่เหนือระดับปฐพีไปไกลแล้ว ข้ายอมรับการแข่งขัน การแข่งขันนี้จะเดิมพันด้วยหนึ่งล้านอูจิง ได้เลย ข้าตกลง ทั้งหมดก็เป็นสี่ล้านอูจิงงั้นหรือ ช่างเยี่ยมยอดจริงๆเลย ฉิวฉิวน้อย ถึงตาของเจ้าแล้ว โลหะจิตวิญญาณ มันได้โลหะจิตวิญญาณอีกแล้วงั้นหรือ นี่มันสามครั้งติดต่อกันแล้วนะ เขาเลือกหินมาสามก้อน และหินทั้งสามก้อนเองก็เป็นหินโลหะจิตวิญญาณ นี่มันจะใช่แค่โชคจริงๆอย่างนั้นเหรอ ปรมาจารย์ซือเหมา เปิดได้โลหะจิตวิญญาณสามก้อน ปรมาจารย์ซีอาน เปิดได้โลหะจิตวิญญาณสองก้อน และอู่จิงหนึ่งก้อน ปรมาจารย์ซ่งเทียน เปิดได้โลหะจิตวิญญาณหนึ่งก้อน ผู้ชนะของการแข่งขันในครั้งนี้คือปรมาจารย์ซือเหมา เขาชนะปรมาจารย์ซีอานได้จริงๆด้วย เขายังเป็นแค่ปรมาจารย์ระดับปฐพี แต่ทำไมความสามารถเขาถึงสูงส่งได้ถึงขนาดนี้ หรือว่าชายคนนี้จะซ่อนความสามารถที่แข็งแกร่งของเขาเอาไว้อยู่ ปรมาจารย์ซือ ข้าว่าท่านไม่ได้ใช้เพียงโชคหรอกนะ ข้าเชื่ออย่างนั้นจริงๆละ ผู้ชายคนนี้เขาไม่คิดว่าตัวเองจะแพ้เลยจริงๆอย่างนั้นหรอ ปรมาจารย์ซือเหมา นี่มันสุดยอดไปเลยจริงๆ เจ้าคนไร้ยางอาย เจ้าน่าจะแพ้แพ้ไปซะ หือ ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานบางอย่าง อือหือ มันจบแล้ว ข้าไม่รู้ว่าจะอธิบายกับนางยังไงดี
ปรมาจารย์พี่ชายได้โปรดอนุญาตให้ข้าได้พูดอะไรบางอย่างหน่อยเถอะ
เชิญท่านอู่พูดมาเลย
พวกท่านเองอาจจะเคยได้ยินว่า ตระกูลอู่ของข้ามีความยากลำบากบางอย่างอยู่ นั่นก็คือ บิดาของข้าเป็นโรคหัวใจขาดเลือด
โรคหัวใจขาดเลือดงั้นหรือ ข้าไม่ได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้ว นี่มันเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้
ข้าอูเจียเฉิงขอประกาศว่าใครก็ตามที่สามารถรักษาพ่อของข้าได้ ตระกูลอู่ของข้าจะมอบสิบล้านอูจริงให้เป็นรางวัล
โอ้โหสิบล้านอูจริง
รางวัลนี่ต้องเป็นของข้าแน่นอน แต่สิ่งที่ข้าต้องการจริงๆ คือเคล็ดวิชาลับของอู่เจียเฉิง ข้าได้ยินมาว่าด้วยทักษะลับของเขาสามารถพัฒนาตนเองจากระดับปฐพีเข้าสู่ระดับสวรรค์ได้ภายในหนึ่งปี ทุกท่านอย่าเพิ่งไปสิบล้านอู่จริงเลยนะ พวกท่านไม่อยากลองพยายามกันก่อนหน่อยเหรอ
แม้รางวัลจะสูงถึงสิบล้านอูจริง แต่ว่าโลกนี้มันเป็นโลกที่รักษาไม่หาย แล้วก็แม้ว่าหมอเทวดาจะยังมีอยู่จริง แต่เขาก็ไม่สามารถรักษาโรคนี้ได้หรอกนะ มันหมายความว่าเจ้าต้องล้มเลิกความพยายามของเจ้าแล้วล่ะ
หรือว่าท่านพ่อของข้าทำได้เพียงแค่รอความตายอย่างนั้นหรือ ท่านผู้ชมครับ เตรียมตัวค้างค้างค้างกันได้เลยไป